ยายเพ่งยายสู้นะ
เออชื่อเพลงนี่ไม่เมนว่ามันนะ
แม่ใหญ่เมียใหญ่มันลูกเมียน้อย
โอ้
ยายสู้บันกำกาจุ่มก็อีแม่
เบิ่งจิ้มกันแต่แซ่บ
จุ่มปอกก็อีแม่นะแม่นั่นเขาเสือพี่
เจ้าจักคอย
ขายของบ่
บอกนะ
ขายกับหมู
เจ้าจักคอยบอกบอกบอกว่าหัว
ยายเพ่งก็มาอยู่น้ำปวกกันอยู่ปุ่นป้าลิ้น
นี่มีสาย
ประเทศคือประเทศมันเลยคือว่ามัน
ไปแล้วว่าใส่พริกใส่นี่มันคือจาง
เลยแล้วแต่ยายบัว
เออยัง
แล้วยายบัวเลียน
กล้วยยังอยู่หน่อยนึงอยู่ โอ้ยของดำเลย
อ้าวออมมาหั่น
ก้อยคนละก้อยหัวจางเหรอไม่ใช่จาง
ก้อยก้อยเนื้อแล้วกินกับไอ้ปลาหูเสือน่ะก้อยเนื้อ
จากถามว่าตังคุณแม่มันจะหินเนี่ย
มีไงออมลงหอย
โป่งเป็นผู้ออม
สงสัยขาเป็นของโอ้โหใบหูเสือว่ายัง
กินบ่พักนำว่าแกงแรงห้อมสติเนี่ยบ้านเฮาบ่เฒ่าบ้านเฮาแกงแรงกินผักมื้อละ3 กิโลมื้อนี้บ้านมาแม่นบ่
คือแค่ตี
กินผักมื้อละ3 กิโล
ไปว่า
แกงแรงเนี่ย
ไปหวัง
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ตุนเด้ว่าตอนโฮมสติผู้เฒ่าบ้านเฮาแกงแรง
แม่น
ไปซื่อๆแล้วบอกว่าขี้ร้อยหนาซื่อๆนี่นะ
ตายจะกินมะพร้าว
กินมื้อละ3 กิโล <laughs> คักแท้เนาะ
ตู้เป็นเขาก็เก่ง
เออแต่มันยอมรับ
กินเนี้ยตะกี้เนาะขึ้นผูเนาะเรื่องงูเรื่องควายผูเนาะ
ขึ้นบ้านอยู่ผู้คุณละ
จำเอาน้ำมัน
เพชรบ่
โอ้ยของอันพวกพระพัตทอดนี่ลงแล้ว <laughs> บ่มีผู้ลงเลย
บ่
เจอกินกับเพราะอะไร ไม่กินเลย
เอ้าก็นั่นดิ
ไม่
ไม่จิ้มนี่เด้
ครับ
ไม่จิ้มพุ่นน่ะจะเดกระดาอยู่พุ่น
โอ้มันไม่ใช่จืดมาเนี่ยอันนี้
โอ้ยกระจักกระจัก
ตาซื่อๆได้
นั่นน่ะที่ตายังคุณช่องอันเนี่ย
เออ
โอ้มันลมอยู่ตั้งปี
โอ้ยใส่สีตาคือได้เลย
ทั้งผู้ใดระบาดนะทั้งโป่ง
พอเซนเตอร์
ตั้งแล้ว
ได้เย็นบ่
บ้าไม่ใช่ถูกปิดนะ
อ้าวแม่ไปดูวัดสิได้เลย
มาส่งวัสดุบอก
เอาเพื่อนหลังจังสิจักอยู่อ่ะ
ไปย่าเย็นหมดแล้ว
เออเอาไปหาก็ได้ให้แจกก็ได้
มันไม่มากินบ่
จ้าเดี๋ยวแม่กะกะเมื่อแล้ว เขาเข้าใจอยู่หรือเนาะ
เขารู้ได้ใจ
โอ้ยเอามาวัดให้วัดที่ก็ได้ มาสองวัดก็ได้ตัว
จะใครลุ่มซอยก็ซอยนี่
เออ
เป็นตะมากินบ่เพอค่ะ
โอ้ยอิ่มเอามาห้ามมาให้แม่กิน
โอ้
อ่า
ขาดไปมาหามกันสิ
ผมอยู่หนาบันดาเงื่อนที
ความเพชรบูรณ์บ่
อ่าเพชรขามเพชรเบิ้ลละ
มะขามเขาบ่เก็บบัดมันสุกได้เขาเก็บเบิ่มๆเนี่ยมาเนี่ยเป็นตึกเนาอยากสมเนาะแม่มันจะมีน้ำหนักพอ แต่มันสุกแล้วจังมาเก็บขายให้เฮาคือยูโรนึงสิได้หลาย นี่ก็เก็บแต่เบิ่มๆจ้ะ
ตึกเนาพร้อม
ตึกเนาบัดนี้สมบัดนี้
เพิ่นน่ะมัน
ต้องมีน้ำหนักพร้อม
เบิ่งมันหาเรียกิน
ข้างนอกคุยกันห้องเลย
คุยบ่ได้คนกินนะ
โอ้ยจะเป็นเพื่อเสาเขาแห้ง
มันเสาละ
ได้เจือน
มันทำบ่ทันได้เศร้า
กินออมหมอหอยด้วยจ้า
บ่
วันนี้ออกมากินออมหมอหอยจ้า
เจ้า
มาโหลดบ่อึดเนี่ย
กับกระปู
จูบเอาไว้จังคือเดียว
แกงหน่อไม้ขายบ่ขาดเลยมื้อนี้ นั่นคือเรา
บ่กินขายบ่ขาดบ่
มันบ่เสียงกับอันนี้
เป็นอะไรมีขยันเฮ้ยเฮ้ย
ถ้ามันเป็นมันจะเป็นช่วงอยู่ผู้เดียว ย่าน
มันคือคนจักแท้อยู่ผู้เดียวเป็น อยู่หลายคนคือบ่เป็น
มันเสียงกับแขวล่ะกินน้ำก็ได้มันบ่ได้
โอ้เอ้ยไปเที่ยวกรุงเทพม่วนดอกบ่หันเนาะ ท่านได้ถาม
จางเล่าสิ ไปเที่ยว
บอกว่าคงมากินเด้อฮะ
ไปนำหาหลาน
นั่นเลยบ่อุ้ยเขาเอามาบางสัน บ่ถือมือเวียนเพิ่น เพิ่นบ่อยู่เนาะ นั่น
ตามไปเที่ยวบ่ นำหาหลานหลานไปสาย
เอาไปเที่ยว
เอา
เอามานำ
มันหลายอย่างโพดนะเนาะมันก็สิกินอีหยัง
ไม่ใช่กับบ่หลายคืออยู่นี่
เพิ่นว่าเอาเขากิน กิน
อยู่วัดป่านี่หลายแท้เขา
จะเอาอยู่
เฮ็ดแล้วก็มา
เป็นผลคู่มือ
หลายซุมื้อ แค่นี้เลยเป็นคู่กับหลายอยู่พอสิเฮ็ดมา กินน้ำ
ให้บ่กินก็ข้าวเจ้า
ลวกผักกับเจียวก็คือบ่
เผ็ดเลยที่ เบิ่งไปอีหยังคือ
ตำไรบ่แต่ละมื้อนี่เจ้
จุ๋ย
ยายเจนกินข้าว
หน่อยนี่ก็เพื่อจะได้
กินหลับจับจับ
กระปูเนาะแม่ตัวใหญ่
อะไรเบิ่ง
จักหน่อยจักหน่อยก็อิ่ม
หลวงพ่อตายละอะไรละเบิ่งแล้วอ่างไป
เออ
ข่อยบ่มีแล้วก็บ่อันนี้วะบ่มีพระเจ้านะบอกกับเบิ่งเจ้าเฮ็ดหนีอยู่บอกเบิ่งบ่มีแล้วก็บ่ได้อันนี้เขา
มันบอกลงให้ของคนตัวนี้น้อยบางตัวก็น้อยกว่านี้จับไปนี่ขึ้นเชื่อกัน
โพดโพดสาธารณะอยู่เบิ่งได้วัดละ
อันกับเฮียนนี่ไม่ซ้ำ
เฮ็ดให้ผู้ขาเนี่ยสั่นก็มาอ่าง
แม่ซ้ำปลูกว่า
เฮ็ดให้ผู้ขาเนี่ย
เฮาก็
โทรศัพท์นี่
มันสิยากหยังเนาะ
ไปหลับป่าเขาคือทุกน้ำไปขาน้ำมาจับ
เขาเหลือ
เจ้าไปได้เข้าโทรศัพท์ได้หาว่าอะไรบ้าง
คุณหวาน
ที่ไม่ซ้ำวันมืออันลูกกินอะไรเด้อผักกาดนี่แม่เอ้ย
มาเออเอาแห้ง
ปลูกมาเด้อเบิด
ผู้ขาเนี่ย
เออเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
แบ่งหยัง
กับเขา
เอาโอ้แบ่งอยู่แบ่งอยู่
แบบ
แบ่งใบบ่
มันลง
โอ้บ่ยากยังหลายแต่
ยังหลายอยู่
เราสิกินยันนี่บ่เราหิวแล้วบ่
แบ่งไปเถอะ
แล้วก็ว่ามากินน้ำมัน
งานใบ
ใบ
ไปตัดไม้ตัดไม้ลง ตัดไม้ลงกันเดี๋ยวเขาจะแบ่งให้ดอก
หลายก็
หลายโกด
เพิ่นสิไปเด้อนี่บ่
เอามันขึ้นมาลง
บอกกู
เออ
ใส่หม่องได้เห็ดได้
พุ่นพุ่นละพุ่นลงเตาพุ่น
เอาไปลงสองผัดเผ็ดเนี่ย
เขาเผาทานบ่
เอา
ก็บอกเป็นว่ามันหนีเมื่อกี้เมื่อเช้านี่ค่ะบายเด้อ
เผ็ดไหนหมอนี่มันตีโลเอาเข้าไปเลย
กินเนาะ
ที่ได้เฮ็ดนี่
แซ่บ
มีใช่บ่